วันนี้เราจะมาทำ วันนี้เราจะมาสอน วิธีการ เปลี่ยนสีในวงล้อ นะคะอันนี้มาเป็นช่องเต็มเลย โอเค เริ่มแรก เข้า เข้าแอปนี้นะแป๊บหนึ่ง เริ่มแรกก็เข้าแอปนี้ แต่ถ้าใครไม่มีก็ อ่านชื่อแอป แอปชื่อว่า i fit i is pan แล้วก็มีตัว x อะ s เอ x ถูกแล้วโอ้ย งั้นเข้าไปนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นฉบับที่เราเพิ่งทำมา แป๊บหนึ่งโฆษณาอีกแล้ว อ่า เสร็จแล้ว วันนี้เราก็จะกด กดตรงไอ ไอลูกศรบวกอันนี้ เราจะกดที่ไอลูกศรบวกอันเนี้ย ลูกศรบวกสีฟ้าเนี่ย เสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปเลย ของเราจะใช้ภาพนิ่งนะ ของเราจะใช้ภาพนิ่งอันนี้ แต่ถ้าใครอยากใช้ภาพเคลื่อนไหวก็ เลื่อนไปข้างล่าง แล้วก็ เห็นไอ้นี้ไหมที่มัน มีคล้ายๆเหมือน YouTube อะนั่นแหละ กดเข้าไปเลย แล้วก็เลือก layer แล้วถ้าเนี่ย แต่เราขอไปเลือกภาพนิ่งกันดีกว่า เสร็จแล้วเราจะลองมาทำตัวละครนะ เราจะใช้ตัวละครสีสีอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นชมพูเข้มมั้ง แล้วก็ ทำทำตัวละครอะไรก็ได้อะเราจะทำเป็นตัว ตัวตัวอะไรนี่ เราจะทำเป็นตัวนี้นะ เสร็จแล้วก็มีตา อันนี้ก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นแค่การซ้อม มันก็เลยจะไม่สวย โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราขอไปถ่ายรูปนี้ก่อน หมวดของสีก็น่าจะอยู่ก็อยู่ตรงนี้นะ อันที่เราวงอยู่นั่นแหละ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วเรา เสร็จแล้วก็ ขอถ่ายรูปแป๊บ เราขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะ โอเค ถ่ายเสร็จแล้ว เราก็เข้าไปเลย เข้าไปที่เป็น อันนี้ที่มันคล้ายๆอันที่เอาไว้ถ่ายรูปอะ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็เลือก เลือก เลือกภาพที่เราเพิ่งมาถ่าย เสร็จแล้วเราก็ กด อันนำเข้า เราขอกดยกเลิกแล้วกันนะ อุ้ยไม่ใช่ เราขอกดยกเลิกแล้วกัน โอเค สำหรับคนที่หา เขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย เออ ไม่รู้อ่ะ ขออ่านแป๊บ โอเค สำหรับคนที่หาคู่มือการใช้ หรือไม้บรรทัดน่ะ มันทุกคนก็จิ้มไปที่ตรงนี้เลย จิ้มเสร็จแล้วก็ ก็คือหาไอ้เป็นวันที่ อุ้ย หาไหนที่เป็นวงกลมอ่ะ เสร็จแล้วก็ขยายให้มัน เท่ากันหน่อย ประมาณนี้กันนะ เดี๋ยวขอ โอ้ย จะขอ ให้เยอะๆก่อน แล้วก็ลบๆไปเลย แบบนี้ เราจะซูมหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะพลาด นี่ แล้วก็ลบให้มัน ให้มันเนียนหน่อย มันจะได้เข้ากัน อ่า เราจะเอาประมาณนี้นะ สำหรับใครที่อยากให้มันแคบก็แล้วแต่ แล้วเราขอกด ตรงนี้เพื่อยกเลิกการใช้แล้วอ่ะ โอเค กดแล้วก็ อุ้ย มันมีเลยนิดนึง ก็ขอลบหน่อย เสร็จแล้วเดี๋ยวฉัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อย มาเอาไอ้วงล้อนี้วางไว้ตรงไหนดีเนี่ย อุ้ย เอาใหม่ งั้นฉันจะใช้แบบนี้นะ ฉันจะวางไว้ที่หัวกระต่าย นี่ แบบนี้ เสร็จแล้วฉันเสร็จแล้วเราก็ ถ้าอยากจริงๆเราก็ต้องเอา layer สองกับ layer หนึ่ง ผสมเข้ากันแต่เราทำไม่ได้เพราะว่ามันแยกให้เราแล้ว เราก็มีวิธีอยู่นะ เราก็กดอันที่มันเป็นลูกศรที่มันชี้ข้างล่างแบบเนี้ย เห็นไหมอันที่เราวงอะ่ะ ก็กดจิ้มไปเลย แล้วก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ ไปกดที่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ โอเค แล้วก็ ไปกดที่ฟิลเตอร์ที่มันมีตัว F แล้วก็ตัว F แล้วก็ตัว X กดเลย แล้วก็เลือกอันที่มันอ่านว่าโทนสีความความ อิ่มตัว ความสว่างอันเนี้ย แล้วก็เล่นเลย มันก็จะเป็นแบบนี้เลย สำหรับใครที่อยากจะทำก็ทำได้เลย แต่ของเราอาจจะไม่สวยเพราะว่าเรารีบเร่งไง รีบเร่งเข้าใจไหม นี่ วิสนุกแทน โอเค ใช้ได้เลย มือลั่นไปหน่อย งั้นเราเอาเท่านี้นะ ขอจบเพียงเท่านี้ เอ้ยไม่ใช่ดิ อืม ใช้ได้ แต่ถ้าคลิปหน้าสงสัยอะไรก็บอกเราได้นะ เพราะว่าเราไม่รู้เหมือนกันไอ้หยอกเล่นเดี๋ยวเราทำให้ดู ขอจบเพียงเท่านี้แบบบริบูรณ์